สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเอา part ของ Honda Stream นะครับ หลังจากที่เราได้โล่เงินผมเลยตัดสินใจที่จะบำรุงรถบู๊หรือรถกองถ่ายของผมนั่นเองนะครับ เราใช้มันมาโหตั้งแต่ก่อนที่ทำช่องอีกนะ <laughs> เราใช้ตั้งแต่ตอนนี้ถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็สมบุกสมบันมาพอสมควร ก็ค่อนข้างจะโทรมคันนี้จริงๆแล้วเป็นรถของคุณพ่อมาก่อนคุณพ่อก็คือใช้วิ่งทำงานมาวิ่งมาเกือบ สองแสน หรือ สามแสน โลได้แล้ว แล้วเราก็มาใช้อีกนะครับ จนเราเปลี่ยนเครื่องอ่าให้ power bank นะครับ เป็นคนเปลี่ยนเครื่องให้เครื่องเราก็เอามาจากอาเจกนี่แหละ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยลุงหมีก็ไปเสยมาหลายรอบเหมือนกันนะครับทำให้มันค่อนข้างโทรมแล้วตอนนี้เราคงยังไม่ได้รับงานถ่ายภาพสักเท่าไหร่ เราก็เลยแบบว่าเออไหนๆเราได้โล่เงินแล้วก็ถือว่าเป็นการบำรุงรถที่เราใช้หาเงินดีกว่านะครับ
เชียงกงบางนา นี่มารับแล้ว มาเจอที่เชียงกงอีกแล้ว
ไม่พ้นจริง
เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยได้เดินเชียงกงเพราะว่าเนี่ยแหละ มาหาที่จอดยากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะต้องดูกันจากใน Facebook แล้วก็ถ้าเจอของถึงจะนัดเข้ามาเชียงกง อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีก็ที่จอดเดิมนี่หว่า แต่เราไม่ได้มานานปกติเราเวลาเรามาเราจะจอดแบบ หน้าร้านเขาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาตามล่าหา ชุดแต่งให้กับ Stream นะครับ เขาคิดชั่วโมงเท่าไหร่ คิด
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทโอ้ยถูกไม่เป็นไร
แต่ คืนหลังห้าโมงบวกเพิ่มร้อยหนึ่งนะ
โอ้ยแล้วแป๊บเดียว คิวไกลหน่อย
อืมไม่รู้อะไรหรอก
เดินเชียงกง ไม่ได้เดินโคตรนาน อ๋อในของ Stream ทั้งนั้นเลย
Stream หมดเลย
เฮ้ยโห ชิลแล้ว แบบมีพวก Mugen อะไรด้วยป่ะครับ หรือว่าส่วนใหญ่จะเป็น
อ๋อไม่มีเลย อันนี้เป็นมี modulo เป็น modulo วาย modulo ธรรมดา ไอ เอส
จะเก็บพวกแบบเรียบๆแบบ modulo พวกนั้นมากกว่า
คือ Mugen อะอยากเก็บนะ แต่หาของไม่ได้
อ่า อ๋อ
ส่วนใหญ่ในไทยอ่ะ
อันนี้
แท้จริงๆเลยที่เป็นแท้ Mugen อ่ะ
อ่ะฮะ
มีไม่น่าถึงสิบพัน
อ๋อ
ที่เหลือจะเป็นงานปั้นหมด
นี่วันนี้ที่เรามาดูนี่คือสีแดง
ใช่ตัวนี้เป็น ไอ เอส ครับ
เป็น ไอ เอสมันมีแยกเป็นยังไงนะ
ครับ
Stream เนี่ย จริงๆไม่ได้ศึกษาเลยเนี่ย ขับอย่างเดียว แล้วมีแต่ body part อย่างเดียวเลยไฟเขาบอกเขาเก็บไว้อีกที่หนึ่ง มันก็มี modulo มีไอ
ถ้า modulo มันจะเป็นอันอันนี้นี่
เอส ใช่ไหมครับ
modulo วาย
มันจะยาวขึ้นเนาะ
อ่านี่เดี๋ยวยกให้ดูเลย จะเปรียบเทียบกันง่ายๆ
เออมันมันต่างกันอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อันนี้ modulo ธรรมดา
อ๋อขับ Stream แต่ไม่เคยศึกษาอะไรเลย
ระวังนะ อันนี้ modulo วาย
ทำแต่สามประตู อ๋อ นี่นี่คือ modulo อันนี้พี่ก็มีหมดเลยเนี่ย modulo ก็มีใช่ไหมครับ
เนี่ยสังเกตดูได้เลยนะ
อ๋อ ไอ ไออันนี้มันจะขึ้นมา
อ่า
สูงกว่า
ใช่
อันนี้มันจะแคบกว่า
อ่า
อ๋อ
เปลี่ยนว่ากระจังเราอ่ะ
ก็ไอไออันนั้นมันมาทั้งกระจังเลย
เนี่ยถ้าอาจารย์นี้เขาเรียกผมขึ้นสองชั้น
อ๋อ ไปดูดูดู
อ่า อ๋อ
เนี่ยครับจะเป็นสองชั้นอย่างนี้
อ๋อยกไว้ได้เลยนะคุ้ม
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ก็คือเป็นตัว ไอ เอส ก็อีกตัวหนึ่ง
ไอเอส
แต่ผมว่าผมชอบตัวนี้นะดูสวยดีอะจริงวันนี้ที่เรามาดูคือเรามาดูตัว ไอ เอส นี่ มี fog lamp ด้วย
อันนี้ Modulo
modulo นะเดี๋ยวเราดูข้างกันก่อน
ถ้า ไอ เอส จะเป็นอย่างนี้
สุดท้ายที่เขาไม่ได้มีแค่ ไอ เอส แต่ที่เขาลงไว้เราเจอเป็น ไอ เอสไง
อันนี้ไอ เอส สังเกตคือ เห็นติ่งไหมครับ
อืม
ติ่งมันมีอันเดียว
นั้นนั้นอันนั้น
สีดำสีดำเนี่ย ไอ เอส
อ่าสีดำนี่คือ ไอ เอส
อ่า modulo มีมีติ่งหน้าหลัง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนั้นสิ่งมันจะมีแค่ตรงนั้น
ใช่แล้วลายลายเส้นก็จะไม่เหมือนกัน
อืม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 อ๋อนี่ต่างจุดต่างกัน
อ่าเนี่ย เนี่ยลายเส้น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เนี่ยครับ แต่
ดู
modulo ทั้ง วาย หรือ modulo ธรรมดาใช้ข้างเดียวกันใช้หลังเดียวกันคือแค่ตัวหน้า
อ๋อมาดู อ่า อ๋อ พี เอส ตัวหน้าเฉยๆแต่ถ้า
ใช่
ไอ เอส ก็จะดูเรียบๆเดี๋ยวดูเดิมๆหรูๆดีนะ
เนี่ยอันนี้คือ modulo
ป้ายครบ
นึกว่าเขามีอย่างเดียวนี่เขามีให้เลือกซะด้วย ไอ ก็เรียบๆมันก็จะมีติ่งมาหน่อยนึงนะสำหรับ
อ่ะอันนี้ modulo
ไอเอส เดี๋ยวขอดู modulo หน่อย อ๋อ modulo ก็
เป็นสองชั้น
เป็นสองชั้นนี่จะมีตรงนี้ที่ต่างกัน คือถ้าดู ง่ายๆคือ modulo ก็จะ มีความแบบเหมือน part แต่งนิดนึงจะมีลูกเล่นเยอะกว่าส่วน
ใช่
ไอ เอส ก็จะเรียบๆเอาละเอาไงดีวะเนี่ย
ใช่ ไอเอสจะดูเรียบเรียบเรียบหรู
<laughs> มาแล้วมีให้เลือกตัวเลือกเยอะซะด้วยนี่เอาไงดีวะ
อืมเอาไง สองจิตสองใจ
พอมีตัวเลือกเยอะลังเลทันทีเลยครับ
อืมเยอะเยอะเยอะเกินไป เลือกไม่ถูก
อืมเวรกรรมแล้ว
Modulo สปอร์ตไลท์
แต่ใจก็เริ่มแอบชอบ modulo มันดูแบบมีความ
ติ่งนิดๆนะ
มีความซิ่งนิดๆเออมันดูเหมือนแต่งนิดๆอันนั้นมันดู
เรียบไปนิดนึง
มันดูเดิมอ่ะ
เหมือน Honda Freed
มันก็เรียบร้อยดีนะ
หรือจะเอาอันนี้
ลองดูดิลองวาง
ลองลองเอบ้างพี่ว่ายังไง
อันนี้ก็ดู คล้ายๆเดิมดูซิ่งหน่อย
ซิ่งไหม หรืออันล่างซิ่งกว่า
อันนี้ก็ดูเดิมๆ ไปไปมาๆเราว่าเราเอา modulo ดีกว่า
อืม
มันยังดูคล้ายๆของเดิมมาหน่อยอันนั้นมันดูเดิมไปนิดนึง modulo มันยังดูมีความว่าเออกูแต่งบ้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มีโค้งมีเว้าไง
อืมแล้วอันนี้หูสวยด้วย เดี๋ยว กระจังไหนดีพี่หมีดีกว่า
ถ้าจริงๆนะผมแนะนำ modulo มันจะไม่ไม่ไม่ดูเดิม
อ่า
คือถ้าใส่ ไอ เอส เนี่ยมันจะเป็นเดิมๆเลย
มันจะเดิมไปหน่อยนะ
ใช่เดิมสนิทเลยอะไม่เดิมหน่อยอะ <laughs> มันจะได้แค่
งั้นผม งั้น <laughs> ผมเอา
H อย่างเดียวคือเวลาวิ่งไกลๆอะถ้าคนเขาเล่นเก็บ
อ่า
part นอกอะเขาจะรู้
อืม อืมเรา
จะรู้ที่ H เอ้ยนี่
เราไม่ได้เล่นขนาดนั้นเราแค่
เราไม่เก็บครับเราเปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับ
อืม หลังคาเรายังเหยียบเลยเอาแค่พอดูดี
รถใช้งานจริงๆพี่
ก็ดูเลย ไว้นะมาความหรูหรา
อ๋อ
อืม
เอาเทียบให้ดูเลยความหรูหรา
แต่ง อ่าอ่าเดี๋ยวปล่อยให้คนเขาเล่นดีกว่าถ้างั้นเราเดี๋ยว
มีคนมาขอซื้อเสื้อเนี่ยมันขายไม่ได้แล้วขายเนี่ย ไอเอสผมมีตั้งห้าหกอันอ่ะ
กันชด
ผมจะขายยังไง
อ๋อมันได้เพราะโลโก้เลยนะ
ใช่ ถูกต้อง
งั้นเดี๋ยวผมตัดสินใจเอา modulo ตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูเลือกกระจังกันอีกทีนี่นี่โหสวยแต่อย่างนี้ก็ดูสวยนะ
เนี่ยครับ
อืม
อ่ะวางให้ดู
อืม
อืมผมว่าอย่างนี้ดีกว่าไหมมันมันมันมีสีดำตัดหน่อยนึงอะถ้าขาวแม่งขาวแม่งไปหมด
ชอบ อ่าพี่ เออพอไฟแล้วก็ขาวเนาะ
โอ้ไฟใสมาก
งั้นเอาไปอันนี้ดีกว่านุกระจัง
และอันนู้นก็
เป็นโมดูโลวะ
อันเนี้ยโลโก้สวยอยู่ modulo
อ่าเอาอันที่
เนี่ย
เรซินยังสวย
อ่าขออันโลโก้สวย
นั่นแหละคู่อันนั้นเลยอันนี้
อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ๆอ่ะเดี๋ยวเอาค่อยๆไปแยกๆข้างหน้าแล้วเดี๋ยวดูกันชนหลังกันอีกที พา Stream ก็เยอะจริง นี่ตรงนี้คือ aero parts อย่างเดียวเลยนะ ใครมี Stream อยู่ก็เนี่ยยังมีเล่นทั้ง modulo สองตัวแล้วก็มี ไอตัว ไอ เอส นะครับให้เลือก จาก modulo ครับ
อ่ะดูดิ
ดู
modulo ถ้าหลังไอเอสมันจะเรียบมันจะเล็ก
ไฟยังสวย โหไม่เก่ง
แล้วมีหางหลังด้วยเหรอหรืออะไร
จริงๆมันต้องมีหางหลังอีกถ้าจะ modulo ทั้งชุดนะ ช่วยพี่เขายกเลย
ได้ได้ ได้
สุดท้ายจบที่
โบราณโบราณ
จบที่ modulo นะจ๊ะ
โมดูโล
เดี๋ยวเรา
นี่มีมีนี่พร้อมด้วย
เออมีโลโก้
สองอันด้วยนะ มีสองอัน
เออ
ไป
เดี๋ยวเราวิ่งไป
เอาหาง
รับหาง สุดท้ายถ้าจะ modulo ให้ครบก็ต้องมีหางหลังด้วย วันนี้วันถึงเวลาบำรุง
แล้วก็
รถกองเราแล้ว
ระวังนะ
เรายังหารถกองที่ถูกใจเหมือน Stream ไม่ได้ จริงๆแล้ว Stream นี่
คุ้มสุดแล้วนะ
เป็นรถเป็นรถราคาถูกแล้วก็ใช้คุ้มครับ
ที่เขาที่เคยบอกมีตู้น้ำตู้อะไรระวังเล่นที่บ้านได้ เนี่ยของเล่นเต็มเลย
อืมมีคอนโซลเซเว่นด้วย ที่หนีไปเอารถครับเพราะว่าหน้าร้านไม่มีที่จอดสุดท้ายเราจบด้วยชุด modulo เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาหางที่บ้านพี่เขาพี่เขาไม่ได้ทิ้งหางไว้ที่นี่ ทิ้งไว้แต่ชุดแต่ง ก็ พี่เขายังบอกว่าถ้าเป็นไออีกตัวหนึ่งเขาแนะนำแบบผู้ใหญ่ที่จะทำเดิมๆเราอยากจะแอบแบบเหมือนแต่งนิดนึงเผื่อเราหาล้อใส่ไง ก็เลยเอา modulo ดีกว่าแต่ว่าไอ้ผมไม่ค่อยชอบไอ้ modulo ไอ้ตัว Y ตัวนึงอ่ะมัน เหมือนตัวนั้นมันขึ้นสูงไปนิดนึงอ่ะแล้วโหชุดชาร์จมันไม่ได้แพงมากนะครับนี่เบ็ดเสร็จครบก็ประมาณ หกพัน เดี๋ยวให้ค่อยให้ใหม่เก็บสีอีกทีนึงช่วงนี้เรายังไม่ได้รับถ่ายรูปก็เดี๋ยวเอาเข้าทำสีก่อนเลยพี่หมีช่วย เคลียร์ เอาเข้าท่าไหนดีวะเนี่ยพับเลยนะ
ต้องพับหมดเลย
หมดเนี้ยได้อยุแล้วเกี่ยวเอา
อืม
เนี่ยแหละแล้วแล้วตรงนี้
ไปพี่หมีช่วยพี่เขาหน่อย
ได้ แล้วฝั่งนู้นครับ
ของฝาแล้วพี่
เรียบร้อย
ซ้าย
สุดท้ายเรามาจบกันด้วยการ ทำคอนเทนต์บิว stream เดี๋ยวค่อยหาล้อใหม่ แต่ไม่ได้บิวแบบหรูหรานะเอาแค่พอประมาณคันนี้ เพราะไงเราก็ต้องบู๊อยู่ดี เอาแบบ ไหนๆเราได้รางวัลมันพาเราได้รางวัล มาแล้วแล้วก็ ดูแลมันหน่อย
ได้ไหม
ต้องต้องจับข้างหน้าคน
แทงหนีหนีไปแทงเข้าตรงข้างๆนั้นเลย อืมเลยไปคอนโซลเลยประมาณแน่รถ
อืมกลับมาหน้ารถเลย
อืมรถ รถคุณหมีเขา เฮ้ยหายใจไม่ออก เฮ้ยข้างบนโคตรแบบไม่มีลมเลยอะแต่ part เขาเยอะมากนะครับ
ข้างบนร้อน แนะนำแนะนำ
พี่เขาเออเก็บไว้หลายแบบดี แต่แรกเราก็ ไม่อยากรบกวนเจกไงเพราะว่าเจกเขาก็ขึ้นไปนานไอ้จุกจิกจุกจิกเราให้เจกช่วยได้แต่ว่าอันนี้ part พี่เขาแบบเออมีครบๆเลยไม่ต้องไม่ต้องรออะไรเงี้ยถ้าเจกเราอาจจะต้องรอหน่อยคือช่วงนี้เรา ไม่อย่างที่ผมบอกว่าว่างแล้วไงเดี๋ยวไปให้ใหม่ ดูแลจัดการเรื่องสีอีกทีตอนนี้เราก็ได้ part มาดูดีแน่นแน่นรถแล้วนะครับได้ทั้งหน้าหลังแล้วก็ข้างเดี๋ยวเราไปเอาหางหลังที่บ้านพี่เขาเพราะว่า ชุด modulo เนี่ยมันต้องมีครบเลยเราจะขาดหางหลังมันก็จะรู้สึกแปลกๆไหนๆเราจะมาชุดนี้แล้วเนาะก็เอาให้มันครบไปเลยละกันแล้วเดี๋ยวใหม่จะได้ทำสีทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลา ส่วนเหลวล้อเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับคือคันนี้เราก็ไม่ได้กะว่าจะเอาอะไรให้มันดีมากนะครับพอประมาณเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาบู๊กันอยู่ดี เอาแค่พอดูสวยงามแบบเออเวลาไป ออกกองใครเห็นจะได้ไม่อายใครเขานะครับตอนนี้มันเละเทะไปหมดเลย <laughs> เออใช้งานหนักมากครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าทำสวยๆไปก็ต้องไปเละอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าครับโลโก้อะไรยังครบก็ใช้ได้ใช้ได้
ใช้งานหนักจริง ใช่ดูโลโก้ดูหูซื้อพวกเนี้ย
เออ ผมขอเอาแค่แบบหูไม่ขาดหูยังสวยๆโลโก้ยังแบบเออโอเคพอแล้วมาเลือก
อืม
แล้วเราดู อันนี้ไฟ
ดูไฟ
ไฟดูสวยสุดแล้ว แต่ถึงมันจะเป็นสีน้ำเงินแต่เดี๋ยวไงใหม่ต้องทำสีแล้วนะครับ อ๋อเดี๋ยวมันจะแทนมันจะแทนไฟเดิมอันนี้แล้วก็จะแปะไป เดี๋ยวเราก็จะแปะไปอย่างนี้ ไม่เป็นไรถึงเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าคือทุกอย่างสวยอะ น็อตยังทองอยู่ ทำไมแล้ว ได้ข่าวอะไรตกใส่หลังคาไม่รู้โมเมนต์ ยังไม่ให้เอารถเข้านะครับให้เอาแค่ part มาทิ้งเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขัดขัดรอกันก็ดูงานดิโห เต็มไปหมดเลย
รัดคิวได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาไว้ไหนก่อนดีกว่า
โอ้
เอาไว้ไหน
เพียบเลยเดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้องๆยกไปเก็บ
มีหางหลังด้วย
โหเพียบเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ
กะเอา stream มาเข้าอู่เลยอ่ะ
ไอของเก่าก็ทิ้งไป
คนคนที่เอาไปเจอคือคนไหนคนนี้ใช่ไหม
นี่แหละไอตัวเจิมเนี่ย นี่แผลนี้หนักเลยใหม่
ไหนพี่
นี่ไอหมีเจิมเนี่ย
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวดูให้ครับ
อันนี้เกี่ยวมา
เดี๋ยวดูให้ โอ้ยอันนี้อันนี้หลังคาเขาดีไซน์มาแบบนี้พี่
ไม่ไม่หลังคาหลังคาลูกพี่เจิม
ไม่
อ๋อ
ลูกพี่เจิม
ตีมทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
หลังคาจะเป็นแบบลู่ลม
อ๋อไม่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหลกแหลกของเจกมาให้ลองใส่ดูไม่รู้ใส่ได้เปล่า
ได้ได้พี่
ถ้าเป็นชุดอย่างนี้ถ้าเป็นพวกสามประตูพวก อี เคเราโหร้อง
โอ้โหร้องดิ ร้องดิครับร้องอะไรอ่ะ
นี่มัน stream คนมาเล่นน้อยดูดิโลโก้ยังสวยเลย ไฟพวกนี้ยังสวยๆเลย หูไม่ฉีก
ไฟสวย
เออ
อันนี้สามดอปเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาไปใส่ได้ปะ
เหมือนเลยอ่ะ
เออแต่คล้ายๆคล้ายๆแต่อันนี้ที่เลือกที่เลือกสีน้ำเงินเพราะไฟไฟมันไม่มีรอย
เออเหมือนแก๊ปสามดอเลยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ฟันสวย
เออ เราจะถอดแทนถอดจากไฟเดิมเนี้ย
อ่า
ก็แค่เราเพราะแต่เราแค่ขัดขัดใช่ป่ะพวกเนี้ย
ใช่ครับก็ขัดโป๊จับรอยไว้ก่อนครับ
อ่า
ให้ให้พวกอุปกรณ์นี้พร้อมแล้วค่อยๆเอาตัวรถเข้ามา
ทีเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ เราจะได้ไม่ต้องเรายังพอขับรถไปใช้งานได้ก่อน
ใช่รถจะได้ใช้งานได้ก่อนครับจะได้ไม่ต้องทิ้งรถไว้ท
อ่า
มาให้
ิ้งไว้
อ๋อแหลกมาทิ้งไว้ใช่ไหมเพราะเผื่อมาบิ้ว
ใช่เดี๋ยวมาลูบลูบเก็บลงเก็บรอยพ่นสีดำให้มันสวย
อ่าอ่า
สีดำท่าทางจะสวยเลย
แล้วแหลกแหลกแหลกแล้วเป็นไรอะรูป่ะ
เป็นอลูอ่ะ
อาลูเหรอ
เป็นไงพี่
เออ
พี่จะทำสีเปล่าหรือว่าจะเอาอันนั้นขัดขัดเอา
ได้ไหม
ไม่รู้มันทำสีได้เปล่า
เดี๋ยวมาดูก่อน
เออมาดูก่อน
ว่าไปแนวไหนดี
เพราะว่าที่อยากใส่แหลกอ่ะเราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบ
ใช่หลังคา
ดูดิบุบหมดแล้วอ่ะ
ระบบ
ใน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 ก็อาจจะไม่เห็นแต่ตาจริงนี่แม่งเป็นเหมือนทะเล
<laughs> เออ
โอ้โห
เลยพี่
เออ
aerodynamic ระบบ aerodynamic
ก็ใหม่แนะนำให้เดี๋ยวเอาตัว rack ที่เจกให้นะครับ
ใช่เอาแหลกมาใส่
มาใส่แต่ rack ของเรามันจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่แต่ไม่เป็นยิ่งดีเพราะว่าพอเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเราไปยืนอยู่บน rack ได้เวลาเราถ่ายรูปอ่ะ
พื้นที่เหลี่ยมเยอะ
ใช่จะได้แข็งแรง
เพราะ อืมเพราะเดี๋ยวเพราะตรงกลางมันเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้ว
อ่ามันบุ๋ม
บุ๋มไป ที่เหลือก็เก็บเก็บนะรอยเลยพวกนี้นิดหน่อยเราเอาแค่พอประมาณนี้ไอ้พวกนี้รักยิ้มนี่ก็สบายๆเนาะ
ครับ
กี้คุยกับที่ร้านเขาบอกว่า ต่อให้เปลี่ยนฝาก็สภาพญี่ปุ่นก็ไม่ได้สวยแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีมันทดแทนได้มีมีมีตัวที่ทดแทนได้
เออเดี๋ยวให้ใหม่บิ้วตรงนี้ให้หน่อยนึงเอาพอประมาณ
ครับครับ ซิลิโคนยิงเลยพี่ลูด
ง่าย
ใจใจ
<laughs> ยอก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 
ง่ายเลยนิ้วเลยนิ้วรูดเลย
ยอกยอกยอก
อันนี้ตอนแรกว่าเราจะซ่อมนี้หมีไปเสยตอนที่เราไปทำไฟนะครับ
โอ้โห
ดูพี่หมีนะครับ
เสาบ้าน
แม่งขับมาตั้งนานไม่มีรอยอีนี่นี่ทั้งนั้นเลย
เย่เสาบ้าน ตายน้ำตื้นทั้งนั้น
ตายแล้วซื้อด้วยกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เราถอด
อันนี้เราทิ้งอยู่แล้วไม่ได้ใช้หรอก
อืมทิ้งอยู่แล้วไม่ได้ใช้หลักๆก็นี่เลยครับ
มันชิ้นใหญ่
โหอันนี้อย่างเยอะลึกเลยอ่ะ
เออ
นี่ดูในกล้องไม่รู้เนี่ยแต่นี่ลึกมากไปด้วยเพราะว่าเราก็ต้องพ่นขัด
เดี๋ยวให้ใหม่ดูนะเล็กๆน้อยๆพรุ่งนี้แต่คือเราใช้รถตลอดไง
ซ่อมมา ครับ แต่อย่างเงี้ยขัดขัดยาหายอย่างเงี้ยขัดหาย
เราเลยไม่ค่อยเราเลยไม่ได้ไม่ได้กะว่าอยากจะทำทั้งคันอะไรขนาดนั้นไง
ไม่ถึงเนื้อเนื้อพลาสติก
กลัวเดี๋ยว จะนาน
ครับแน่นอนเนี่ยหายขัดหาย
อืมก็อันไหนขัดได้ก็ขัดอันไหนทำสีก็ทำอะไรประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวล้างรถก็รู้
ต้องล้างโอ้เนี่ยแหว่ง
อืม เพราะเพราะทำดีมากเดี๋ยวพี่หมีกูก็เล่นอีกเหมือนเดิม
นี่น่าจะเห็นดี คันนี้รถกอง
อืมดูทรงแล้ว
ผมต้องเปลี่ยนจาก Stream เป็นพวกดีแม็กอะไรพวกนี้โฟวิวให้พี่หมีแล้วเวลาชนอะไรก็โดนแค่ล้อพี่
โห กูกลัวจะหนักกว่าเดิมมาดิ
ก็ไปซ่อมคนอื่นเขาเอาไง
เฮ้ย
เออ
เราไปเหยียบเขาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยจบไปหนึ่งวันนะครับเราก็ไป ไล่ซื้อของให้กับเจ้า Stream แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่ใหม่แล้วเดี๋ยวรอใหม่เคลียร์ชุด part ที่เราเอาไปทิ้งเอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีหนึ่งเข้าไปแต่เมื่อกี้จับจับโยกโยกกระจกข้างดันแบบเหมือนจะแตกอีกสุดท้ายเดี๋ยวน่าจะต้องสั่งพี่เจ้าเดิมไม่รู้มีหรือเปล่า แล้วก็บางอย่างเดี๋ยวให้ใหม่จัดการให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ล้อเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อให้มันดูเรียบร้อยขึ้นแค่นั้นเองตอนนี้เรายังไม่ได้กลับไปดูน้ำส้มเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้กล้าไปทางนู้นนะแต่เดี๋ยวสักพักน่าจะคิดว่าน่าจะไปได้แล้วแหละก็อาจจะเล่าเรื่องในอดีตไปก่อนนะครับในช่วงนี้อันนี้เราแค่แบบแป๊บหนึ่งชั่วคราวยังไงก็ฝากติดตาม streetmetal ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยละกันวันนี้ไปละบ๊ายบาย